เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์และตอบคำถามของการใช้แผ่นกาวดักแมลงนี้กันนะครับท่านนี้ได้ดูคลิปแล้วก็บอกว่าเข้าท่าดักแมลงอย่างอื่นได้ไหมคะแมลงที่มารบกวนผักคุณชายหนึ่งขอตอบตรงนี้เลยครับว่าแผ่นกาวดักแมลงเนี่ยมันสามารถดักแมลงได้ทุกชนิดเลยจริงๆคุณชายหนึ่งเคยไปทดลองดักแมลงวันก็ยังสามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันเลยนะถ้าจุดประสงค์ของเราอยากดักแมลงพวกมารบกวนผักแนะนำเลยว่าให้ดักตรงทางเข้าก่อนเข้ามาในแปลงผักนะแมลงเหล่านั้นจะได้ติดก่อนเข้าในแปลงผักของเราและแผ่นกาวชุดนี้สามารถมีให้เลือกหลายแบบหลายขนาดเลือกได้ตามใจชอบเลยและราคาบอกเลยว่าดีมากคุณชายถึงจะพาไปใช้ให้ดูมันจะมาเป็นปึกแบบนี้นะครับเราก็แยกออกมาเป็นแผ่นจะมีรูสำหรับร้อยลวดให้แล้วอย่าลืมดึงแผ่นพลาสติกที่ติดกับแผ่นกาวทั้งสองหน้าออกด้วยด้านในจะมีลวดมาให้ด้วยนะครับเอามาร้อยแล้วก็ใช้งานได้เลยมีความทนแดดมีความสงสัยไหมว่าโดนฝนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นใช่แล้วครับแผ่นกาวก็จะไม่เหนียวนะแต่ไม่ต้องกังวลเมื่อแผ่นกาวมันแห้งก็จะกลับมาเหนียวดังเดิมสามารถยึดติดกับแมลงได้เหมือนเดิมตอนนี้ด่วนเลยราคาดีมากพิกัดทำพิธีก้าเหลืองมุมล่างนะ